ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้ว คราวนี้เป็นตอนที่ 250 คราวที่แล้วหลังจากที่นำพาทุกท่านไปชมชุมชนไทคำตี้แล้ว วันนี้ก็ยังพาท่านทั้งหลายไปชมบรรยากาศในชุมชนชาวไทคำตี้รัฐอรุณาจัลประเทศต่อ พวกเราออกเดินทางจากวัดกองมูคำในวันที่ 18 มีนาคม 2568 โดยเดินทางออกไปไม่ไกลประมาณ 15 กิโลเมตร เพื่อไปชมวัดหนึ่งที่มีการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่บริเวณที่ตั้งของพระพุทธรูปที่สร้างนี้ชื่อว่าลานปหารีหรือลานปหาระ ก็แปลว่าภูเขาใหญ่ในภาษาฮินดี พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทางชาวพุทธนำโดยคณะสงฆ์ที่นี่ร่วมกับท่านรองมุขมนตรีซึ่งเป็นชาวพุทธและที่สำคัญก็คือท่านเป็นชาวไทคำตี้ด้วย ก็ได้มาถวายความอุปถัมภ์ได้มาสร้างขึ้นพระพุทธรูปที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เนี่ยก็ทาด้วยสีเหลืองความสูงก็ประมาณ180ฟุตยังสร้างไม่เสร็จโดยสร้างไปแล้วเกือบ20ปีแต่ก็มีปัญหาทางด้านงบประมาณก็เลยต้องชะลอไว้ก่อนพวกเราก็เดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆก็ปรากฏว่าสภาพนั้นก็ยังทรุดโทรมอยู่ ทราบข่าวว่าตอนนี้เห็นว่าได้งบประมาณมาแล้ว แล้วก็ได้ส่งพระมาจำพรรษาที่นี่หลายรูปเลยทีเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกให้เป็นสถานที่ไหว้พระและเป็นที่ปฏิบัติธรรมของชาวพุทธ ถ้าเสร็จตามเป้าหมายตรงบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่สัปปายะสะดวกสบายและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ โดยเฉพาะองค์พระนั้นสูงประมาณ180ฟุตเลยทีเดียว ใต้ฐานของพระพุทธรูปนั้นก็จะเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เนื่องจากเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ แต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่แล้วเสร็จ พระพุทธรูปองค์นี้ก็ ตั้งประดิษฐานอยู่บนยอดเขาโดยข้างๆนั้นก็จะเป็นร่องน้ำลึก แต่ทางวิศวกรบอกว่าได้ทำฐานขององค์พระ ค่อนข้างมั่นคงแล้วจึงไม่น่าเป็นห่วง นี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงนำมาฝากท่านทั้งหลายก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อว่า ลานปหาระบนภูเขาสูง อำเภอน้ำทรายรัฐอรุณาจัลประเทศในพื้นที่ชุมชนชาว Tai Khamti ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธปฏิมาองค์ใหญ่นี้เป็นสัญลักษณ์ แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นจะพาท่านทั้งหลายไปชมอีกวัดหนึ่งวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดอินปอง หรือวัดเอ็มปง วัดนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญที่ชาว Tai Khamti มักจะมา จุดธูปบูชาเรียกว่าเป็นวัด สมปรารถนาเพราะมาอธิษฐานบูชาที่นี่แล้วก็จะสมความปรารถนาทุกประการว่าอย่างนั้น พวกเราก็เดินทางมาด้วยถนนแคบๆแต่ว่าก็ลาดยาง ต้องผ่านสะพานเหล็กตรงนี้หลังจากนั้นก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของวัด ภายในบริเวณวัดฝั่งทางด้านขวานี้ก็จะมีต้นมะม่วงขนาดใหญ่ต้นนี้เป็นมะม่วงป่า อายุ370ปีแล้ว สังเกตดูพื้นที่บริเวณแถวนี้ก็จะใกล้กับเทือกเขาหิมาลัย ดังนั้นความชื้นจะค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ มะม่วงนั้นลำต้นก็จะชื้นอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งใครหรือตะไคร่น้ำจับเต็มไปหมด ก็เลยทำให้ ก็มีต้นกล้วยไม้ออกดอกสีชมพูสวยเลยทีเดียวเกิดขึ้นตามลำต้นและกิ่งของมะม่วง ก็สวยงามไปอีกแบบท่านทั้งหลาย หลังจากนั้นก็จะพาทุกท่านเดินมาชมภายในบริเวณวัด ตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำใช้เป็นที่สรงน้ำของพระพุทธรูป พูดได้ง่ายว่าเป็นที่หดสงนั่นเอง โดยเฉพาะในเทศกาลสงกรานต์หรือพิธีกรรมทางด้านศาสนา ก็มีลักษณะคล้ายๆกับที่ลาวและที่ภาคอีสาน เรียกว่าเป็นรางน้ำสำหรับหดสง วัดนี้ก็ตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำ น้ำที่ไหลมานี่ก็ไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัย เย็นใสสะอาดมาก แม้ว่าจะเป็นลำน้ำที่ไม่ได้ใหญ่ก็ตาม ชาวบ้านก็นำไปเป็นน้ำใช้น้ำสอย หลังจากนั้นก็เข้าไปชมภายในบริเวณด้านใน นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ชาวไทคำตี้มาสักการะมาไหว้สวดมนต์ขอพรกัน มาอธิษฐานสถานที่ตรงนี้ ดังนั้นวัดอิมปงนี้ก็จะเป็นวัดที่มีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือวัดสมปรารถนานั่นเอง ก็เป็นวัดมีชื่อเสียง นี้ก็จะเป็นภาพมุมสูง ให้ท่านทั้งหลายได้ชมบรรยากาศของวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งที่เรามาเยี่ยม ในวันที่เรามานั้นปรากฏว่าทางเจ้าวาดท่านไม่อยู่ ไปธุระก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมท่าน ก็มีแต่ชาวพุทธไทkhamti ได้มาทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกัน ออกจากวัดอิมปงแล้วก็ พาท่านทั้งหลายมาชมบรรยากาศการรับบิณฑบาตในภาคเช้า ในวันต่อมานั้นพวกเราก็ได้รับนิมนต์ให้ไปบิณฑบาตอยู่ที่บ้านจองคำ บ้านจองคำนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีผู้อาศัยอยู่ประมาณ800หลังคาเรือน เจ้าหลวงหรือเจ้าผู้ปกครองเนี่ยก็อยู่ที่บ้านนี้เหมือนกันในสมัยก่อน บ้านตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเกิดของท่านวิมาลาติสสะเจ้าวาดวัดกองมูคำด้วย ท่านก็เป็นชาวบ้านที่นี่ ในตอนเช้านั้นญาติโยมชาวไทคำตี้ที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ นุ่งผ้าถุงเอาผ้าขาวมาพันที่ตัวแล้วก็มาใส่บาตรกัน เป็นภาพที่งดงามมากท่านทั้งหลาย ข้าวที่ใส่นั้นก็จะเป็นข้าวเจ้า ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของที่นี่ เวลาฉันแล้วก็รู้สึกนุ่มดี ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร สอบถามว่าแล้วข้าวเหนียวมีไหม คำตอบก็คือมีอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยนิยมกินแล้ว สมัยโบราณนั้นนิยมกินข้าวเหนียว แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้ก็เน้นทานข้าวเจ้าเป็นหลัก ทางหลวงพี่ที่มาด้วยท่านเป็นชาวไทคำตี้ก็เลยแนะนำทีมงานว่ามาจากประเทศไทยและมาจากลาวกัน ญาติโยมก็รู้สึกดีอกดีใจ เพราะได้ทราบข่าวว่าพี่น้องไทยแวะมาเยี่ยม ก็พยายามพูดพวกเราก็ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แม้ว่าภาษาไทkhamti นั้นจะเหมือนกันกับภาษาไทยในปัจจุบันแต่การสร้างประโยคเพื่อที่จะพูดคุยนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันพอสมควร ไม่งั้นก็จะเข้าใจยากอยู่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการมารับบาตรที่ชุมชนชาวไทคำตี้ นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ความจริงนั้นชาวไทคำตี้นั้นก็กระจายกันไปหลายหมู่บ้านเลยทีเดียวที่นับได้ก็ประมาณ100หมู่บ้านในอำเภอน้ำทรายแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นชุมชนชาวไทยที่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ภาษาศาสนาไว้ได้ดีกว่าชุมชนไทยอาหมที่เราได้ผ่านมา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
นี่ก็บ่จะซาเขาจังจะซาจังเหี่ยวมาปตัวเจ้าซาเนี่ย ทั้งแปดแรงไปว่านั่งซีการนั่นสินะ เออปากกันได้ไงปากกันนอกนะ อะไร เป็นแรงเกียนกูยังนะต้องนะ
โอ้ยเรื่องของเลี้ยงตะขา
มีเลี้ยงยัง
เปลี่ยน
ตื่นไหนก็นู่นแปดปีนู้
น้ำน้ำแต่ยังขาอย่างเดียว
การพ่อมีสองสามคันจะให้นะจ๊ะ
อะไรนะ
รถมีสองสามคัน
ได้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 
ได้ไม่เป็นไรสองอันสองอันนะเอียนยังแรงเอียนยัง
เปลี่ยนยัง
ตามเสียนเนี่ย มีคน